ทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับครูเตียงที่มา Update คีย์บอร์ดนะครับที่ครูเตียง มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้มีรุ่นใดแน่นะครับมาเบิ่งกันเลยนะครับเด้อมื้อนี้วันที่3ธันวาคมนะครับเด้อนี่ วันที่3ธันวา2566ครับปิดไว้ก่อนนะครับสิบ่ได้ยินชัดเจน นะครับผมนำเสนอตัวแรกเลยนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ PSR S950 นี่หลายๆท่านถามหาครับเข้ามาแล้วครับผมสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ สภาพเดิมๆนะครับจอสวยๆนะครับเสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับผม ครูเตียงจัดการมาให้ไว้แล้วนะครับแต่งแบ่งแต่งยังไว้ให้ไปแล้วนะครับผม เสียง ครับครบนะครับผม เดี๋ยวท่านใดอยากรีวิวเต็มๆกับแจ้งไม่ทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นการนำเสนอให้เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ 25,500 บาทนะครับผมS950 นะครับผมรุ่นใหญ่นะครับตระกูล S นะครับต่อไปอันที่2 S750 นะครับผมคุณไปเร็วเด้อท่านใดอยากเจาะลึกตัวใดกะจังโทรเข้ามาหรือว่า inbox เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ PSR S750 เป็นรุ่นน้อยลงมาครับสังเกตจอนะครับตัวนี้เป็นจอสีตัวนี้เป็นจอ ขาวดำนะครับตัวนี้คุณยังขายถึกๆนะครับมีตำหนิอยู่น้อยนึงนะครับอยู่มุมทางนั้นนะครับแต่ว่าติดไปแล้วนะครับผม ติดไปเรียบร้อยตัวนี้ 21,500 บาทนะครับ นี่ดูเบื้องสภาพได้นะครับ 21,500 บาทนะครับตัวนี้ 25,500 นะครับเลือกเอาครับผม ต่อมานะครับตัวนี้นะครับ PSR 740นะครับตัวนี้คุณยังลดจาก 12,000 เหลือ 11,000 นะครับได้นี่ 12,000 เหลือ 11,000 แถมแฟลชได้ให้ด้วยนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นแฟลชได้แล้ว นะครับผมท่านใดก็สิไปเบิ่งในรีวิวได้นะครับ ต่อไปนะครับ M1 ตัวนี้นะครับรุ่นเก่านะครับราคาถึกๆนะครับผู้ยังขายอยู่ 6,500 บาทครับ M1 ตัวนี้ครับนี่เบิ่งเต็มๆครับผม ตัวนี้เข้ามาใหม่ครับบ่มีจังหวะไทยครับตัวนี้รุ่นนี้คู่ยังขายไปแล้วนะครับหลายท่านทำเข้ามา Casio LK 65นี่ครับ65ตัวนี้ 2,900 นะครับ 2,900 บาทนะครับเด้อรวมส่ง นะครับแล้วก็ไล่มาทางนี้นะครับสิเป็น640นะครับ640ตัวนี้ขายถึกๆครับ 6,500 บาทนะครับมีจังหวะไทยด้วยครับนี่เปลี่ยนเป็นแฟลชได้ให้เรียบร้อย นะครับสภาพกับมีร่องรอยการใช้งานนะครับตามการใช้งานนะครับเนาะอันนี้เอาขายไปตามสภาพนะครับ ต่อไป PSR 4 PSR 400นะครับ PSR 400นะครับตัวนี้บ่มีจังหวะไทยแต่ว่าไปเคาะเองได้นะครับไปเคาะเพิ่มเองได้ ตัวนี้ก็ยังบ่ได้เคาะให้นะครับตัวนี้ขายไป 4,900 บาทนะครับ 4,900 เบิ่งเต็มๆครับ ตัวนี้รุ่นน้อยลงมานะครับ CTK Casio CTK 480เนี่ยครับ61 คีย์นะครับขายถึง 2,300 บาทนะครับตัวนี้ 2,300 ห่อไว้ครับยานจีฝุ่นเขา ตัวนี้ 1,900 บาทนะครับตัวนี้สิ49 คีย์นะครับ49 คีย์น้อยลงมา 1,900 ครับตัวนี้ นะครับ 1,900 บาท นะครับเปิดกับตัวน้อยอีกตัวหนึงนะครับ PSS 12นะครับตัวนั้น 1,590 ตัวนี้ก็เหลือ 1,590 ครับ SA 76นะครับนี่ขายไป2เครื่องเหลือ2เครื่อง นะครับผมแล้วก็เหลือตัวนี้นะครับ1,750 บาทนะครับได้ตัว PSS 270เสียงดีครับตัวนี้ครับหนักแล้วก็มือหนึ่งก็ยังเหลือนะครับเด้อ มือหนึ่งก็ยังเหลือ พาสเทลสยามคีวันนะครับ5,200 บาทได้ครับด้วยนี่5,200แล้วก็ตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้ครับ ที่เด็ดกับ คีย์บอร์ดหน่อยแต่ว่าริมใหญ่ด้วยครับนี่คีย์บอร์ดหน่อยแต่ว่าริมใหญ่ นะครับ Casio CT 8800นะครับ800ตัวนี้1,750 บาท1,750มี2ตัวครับ1,750มี2ตัวนะครับผม อ่ะ ถ้าใดสนใจตัวใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ SA 76ตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับ ขายถึงๆไปเลยครับ1,400ถ้วนนะครับ1,400ถ้วนนะครับรวมส่งให้ นะครับทุกเล่มทุกเครื่องแถมหนังสือโน้ตตัวนี้ไปฝึกนะครับ เอาโอเคถ้าใดสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้ครับ 0815747015นะครับ0815747015นะครับมา Update ให้เบิ้งนะครับมืออื่นก็สิเข้ามาอีก2เครื่อง นะครับผมมืออื่นก็สิเข้ามาอีก2เครื่องเนาะโอเคครับผม